สวัสดีครับผม ลุงกบใช่ไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ กันที่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะ วันนี้มาพาพี่เทิร์นมาเที่ยวก่อนที่จะเปิดเทอมดีกว่าเขาเรียกว่ามาเที่ยวก่อนที่จะเปิดเทอม ตอนนี้เราอยู่กันที่สแกกรังวินเทจพูลวิลล่านะครับผม ซึ่งไม่ใช่ของใครก็คือของพี่โน้ตพี่ชายเรานั่นเอง นี่อันนี้รถแกจอดอยู่นี่นะฮะ คันนี้ขายนะครับ มอนติคาโลคันนี้ขายนะครับผมพรบต่อครบนะครับผมอยู่เมกางมีสติกเกอร์ยูทูบเบอร์ สบายๆนะฮะนี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูรีสอร์ทกันข้างในกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนี่เดี๋ยว ให้ชมบรรยากาศอันนี้คือทางเข้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในจะสวยสดงดงามอะไรขนาดไหนเริ่มเลยเริ่มเดินเลย นี่ครับ อันนี้เป็นโรงจอดรถของพี่เขาของพี่โน้ตเขานะฮะอันนี้ล็อกไว้ ประตูเก่ามากส่วนตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นตู้รถไฟนะครับผมหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแม่งเท่ดีว่ะ นี่ จะบอกว่ามันคือห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับผมนี่มีตู้เย็นพร้อมอะไรพร้อมมีห้องนอน มีโต๊ะโซฟานี่จะออกแนววินเทจนิดนึง นะครับผมแล้วก็จะมีตู้เย็น ซึ่งตู้เย็นใช้ไม่ได้มีแอร์ให้พร้อมนะครับ ชิบหายแล้วพี่โน้ต เชี่ยสวยแล้ว สวยแล้ว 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 สวยแล้วพี่โน้ต ผมขอโทษพี่ นี่นะครับผม บาสตัดออก ได้จอดได้จะจอดได้เลย เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไป นะครับตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนี่เดี๋ยวตอนเย็นพาเด็กๆมาเล่นตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำสบายๆ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่เป็นห้องอาบน้ำ แป๊บนี่มีชักโครกมีสระ มีฝักบัวเรียบร้อย ผมสามารถซื้อน้ำแข็งได้ตรง โอเคฮะต่อไปก็จะเป็นโซนนั่งชิลๆนี่มีโต๊ะมีกระจก ล้างหน้าอ่างล้างหน้านี่ห้องน้ำผู้ชาย นะครับผมอุ้ยบอกเลยว่าดีมากนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ไว้ให้เราแบบว่านั่งเล่นกันอะไรกันนะฮะ มีตู้กดเบียร์ซึ่งใช้ไม่ได้แล้วล่ะเป็นโชว์เฉย นี่มี สล็อต ซึ่งก็เล่นไม่ได้หรอกครับเขาโชว์เฉยตรงนี้เป็นครัวนะครับผมนี่เป็นครัว มีตู้เย็นให้ โต๊ะพูลครับมีโต๊ะพูลเรียบร้อยพร้อมที่จะดวลกับใครก็ได้นะครับผม บอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นอีก หนึ่งห้อง นะครับผม เป็นห้องคู่นะครับผมนี่ เป็นห้องเป็นเตียงคู่ไม่ใช่ห้องคู่เป็นเตียงคู่นะครับมีแอร์พร้อมอะไรพร้อมที่สำคัญตรงนี้มันมีหลายโซนมากๆเดี๋ยวจะพาไปดูอีกเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันครับ อ้าว อ่ะฮะ มีอ่างชมวิวมีอ่างชมวิวด้วย เรียบร้อยเดี๋ยวพาไปดูโซนข้างล่างครับ มีอีกหนึ่งห้องข้างล่างจึ๊บ
อุ้ยน้ำมันลง
ใช่นะน้ำมันแห้งไง <laughs> แชบนี่ก็มีอีกหนึ่งห้อง ครับ อุ้ยห้องนี้บรรยากาศดีครับริมน้ำโหโคตรดี อันนี้ห้องน้ำนะ ห้องน้ำ
ที่นู่นเยอะเลยเฮ้ยเพียงได้มันไม่มีผัก
นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับ
ไอ้วุฒิ ว่าได้
มึงจะตกในกระชังเขาเหรอ
บ้านเราเอาเลยนะ
ถ้าใครสนใจนะครับผมก็มาพักได้ใกล้ๆกรุงเทพนะครับผมขับรถมาแค่ประมาณ2ชั่วโมงนะครับผมสแกกังวินเทจพูลวิลล่านะครับผมที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับผมมันก็จะมีที่ท่องเที่ยวใกล้ๆนะครับผมก็จะเป็นแบบอะไรเขาเรียกตลาดอะไรวะตลาด ลานโพอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็จะมีพวกหุบป่าตาดอะไรเงี้ยครับมีหลายอย่างนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวยังไงถ่ายให้ดูอีกนะฮะ ไงพี่เทิร์นเติมน้ำมันเหรอลูก
เติมน้ำมันเติมน้ำมันหนักไปหน่อย
<laughs>
ไม่อ่ะเพิ่ง
เปิดแอร์ ไป จื้อเดินมา เดินมา เดินมา อ่ะ มาดูโซนบนกันครับว่าเป็นยังไงโอ้โห ข้างบนนี่นอนได้1 2นะครับผม1 2 3 4 5 6คน โอ้โหบอกเลยว่ามีมาประมาณ20กว่าคนก็นอนได้ครับแต่ที่พักเขาจำกัดคนนะแต่จริงๆถ้ามา20กว่าคนก็นอนได้ ดีมากๆฮะใครสนใจก็แวะมาเที่ยวกันได้นะครับผมใช่ไหมใช่ไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตขนของพักผ่อนทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นก่อนนะฮะเดี๋ยวมาถ่ายไว้ดู ทีหนึ่งบ๊ายบายนะฮะและนี่ก็เป็นเซียนพูลทั้งนั้นเลยนี่ไง ไม่ใช้ไม้นะครับผมใช้มือในการ โยนไปโยนมานะฮะโอ้โห โอ้เปิดน้ำแดง เปิดน้ำใส่อ่างแล้วไหม ฮะ
ท่านได้เปิด
เปิดยัง เดี๋ยวเราไปเปิดน้ำใส่อ่างไว้นะฮะ เพื่อความฟินในการอาบน้ำค่ำคืนนี้ เปิดไงเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ครับ
วัน
ครับ
อะไร
เอามาเปิดน้ำใส่อ่างไว้
ป๊า
ตื่นเช้ามาจะได้อาบน้ำแบบฟินๆ
ใหญ่ อันนี้มีบริการน้ำอุ่นไหมเนี่ย
นี่มึงจะอาบน้ำอุ่นทำไมร้อนขนาดนี้
ไม่ อุ่นธรรมชาติไง
เอ้ยนี่น้ำเย็นน้ำเย็น
มันคงไม่ร้อนเหมือนบ้านเราหรอกมั้ง
ว่าเปิดไว้ลูกเปิดไว้ลูกเปิดไว้เปิดไว้
เอออย่ามันร้อน
อย่าอันนี้น้ำอุ่นลูก
ร้อน
นี่นี่เออนี่เปิดแบบนี้ไว้เออ อันนี้น่าจะเป็นแบบพวกเป่าพวกอะไรแต่เราต้องรอให้น้ำมันเต็มก่อนค่อยเปิด
จะไหม้
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเล่นนวลสาวว่ายน้ำอ่ะนี่มันร้อนอยู่ อ่ะพร้อมแล้วชงเหล้าครับ
แก้วน้ำแบดอ่ะ
เจ้าน้ำอยู่ไหน
แก้วน้ำแดงไง แต่ไม่พอล้างจานบ้านพี่นะ
โอ้ยเชี่ยตรงเกินอ้าวเชี่ยตรง
จับลงเฉย แง่ว่างานของกูออกซะอีก
ดีกันดี เออ
ที่จะไม่ทำยังไงเลยเนี่ยห่างก็อยู่อย่างนี้วะ
โอ้
ครับ เฮ้ยเกินไปแล้ว เฮ้ย
เหลือนะ
เหลือนะไอ้เหี้ยร้ายเหลือบ้านเลย
อุ้ยสะดือ ไอ้นี่ นอกจาก มีที่พักแล้วยังมี รถวินเทจ
หาซื้อยากเลยนะ
หาซื้อยากนะฮะ เป็นเหล็กเป็นอะไร
เออให้น้องแบทเถอะให้น้องแบทเข็นลูกน้องแบทเข็น ชีวิตแมวใส่รองเท้าเหยียบของเล่นครับลูก
ทำเลยอยู่แล้ว
อ่ะหลบร้อนครับเท้าน้องลูก
ไปเลยไปเลย ให้เขาซ่อมก่อนให้เขาซ่อมก่อน
หนักเลยเดี๋ยวยาก
เขาซ่อมอยู่เขาซ่อมอยู่ เมื่อกี้มีคนแทงสนุกแล้วแพ้นะครับผม2เกมรวดนะครับผมนี่ อุ้ยมีการเคลียร์พื้นที่ข้างล่างก่อนนะครับ มีการเคลียร์พื้นที่ข้างล่างก่อน เชิญครับเชิญครับ คลิปนี้ลง YouTube ครับคลิปนี้ลง YouTube คลิปนี้ลง YouTube นะครับ คลิปนี้ลง YouTube
ไปอีกรอบเดินไปมาอีกรอบ
อีกรอบเลยครับสองรอบนะครับผมคุณแพ้สองตาติดนะฮะ
เหี้ยแล้วหุ่นพอกันเลยสอง
เชิญครับเชิญครับโอ้โหมาเลยมาเลย
เซ็นเซอร์หน้าด้วยนะ
ไอเด็กคนดีเงยหน้าขึ้นมาไอเด็กคนดี
เงยหน้าขึ้นมาฮะ
ไอเด็กคนดีผมไม่ยอมบอกด้วยผมไม่ยอม
แหม เชิญครับเชิญครับ เรียบร้อย โดนไปแล้วฮะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกายได้ใช่ออกกำลังกายได้ใช่ เป็ดแก้มือไหมเป็ด
ยังจะแก้มือกันอีกเหรอ เอางี้ดีกว่าสองคนนี้โดนกันเองดีกว่า
ไม่จะเล่นกับพวกมึงอะ
เราอย่าเจ้าคิดเจ้าแค้นดิ
ไม่ได้
จะเอาเราให้ได้
เรา โอ้เราอย่าเจ้าคิดเจ้าแค้นดิ
เรามันแขนฝังหุ่น
จะเอาเราให้ได้
น้องแบทออกมาไม่ไปจับปลั๊กไฟลูก
เดี๋ยว
เพิ่มรอบไหมเพิ่มรอบไหม
พ่อหนุ่มคนนี้ก็จะคอยแต่นี่เรามีรถนี่นี่ เล่นเลยนี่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 
ไปเข็นไป เข็นไปลูกเข็นไป
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ไม่ได้แล้ว
โอ้ยรถเท้ารับท้อละ ล้อทับเท้าลูกโอ้ย
อ้าว
ฉันดูเนี่ย
ไป มีรถนะครับแต่ไม่นั่งนะฮะเข็น
เปิดดิ
น้ำมันหมดน้ำมันหมด
เหมือนคนแก่
ที่มีวีลแชร์แต่เข็นวีลแชร์ตัวเองอ่ะ
พอแล้วลูกพอแล้วลูกมันจะตกแล้วลูกต่างระดับอันนั้นต่างระดับ
มึงไม่ต้องเลี้ยง
ถอยมาถอยมา
ป้าเอ๋ ทำไมยาย เล่นน้ำอะไรล่ะ เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้วลูก นี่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 มาดูตัวนี้น้องแบท น้องแบท ตรงนี้มี มา หาแม่มาตรงนี้มีอ๋อ no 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 เล่นได้แต่กินไม่ได้นะครับเล่นได้แต่กินไม่ได้ เข้าปากหมดแล้วมั้ง ไม่กินนะลูกโอ้ยตายแล้วลูกกู เต็มปากเต็มหนาไปเบิดมา ทางนี้มาทางนี้อ่ะพอแล้วแม่ให้เล่นแค่นี้ พอละให้ละนิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยพอได้เล่นมา ไม่ยอมแล้วทีนี้ปะ อ่ะเดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้นะอันนี้มันสกปรกแล้วเดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้
ยอมยังครับยอมยังครับ
แม่ทางนี้
ไปนู่นหามานู่น
นี่ตอนนั้นแม่เททิ้งละ โอ้ยเนาะ
โอ้ ชอบสัมผัสทุกอย่าง
ชอบแบบว่าเอาปากอมเอาปากเลียไปทุกอย่าง
ชอบสัมผัสทุกอย่าง
ป่าเดินเดินเล่นไปแม่ป่าเดินเดี๋ยวจะไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดละ ไป ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อน
ทำไปลงตรงนู้นสักหน่อยยังไหม
นี่เดี๋ยวใครนี่
อ๋อ
เรากำลังจะเล่นตรงนี้ อันนี้มาเดินเองเดินเองเดินได้เดินได้ช้า
ครับผมพอตกเวลาประมาณ 4-5 โมงเย็นเด็กๆก็มาเล่นน้ำกันแล้วนี่
ปล่อยน้องปล่อยน้อง
เขาไม่ชอบ
โอ้ยพี่บีทไม่ได้ทำอย่างนั้นนะน้อง
เขาไม่ชอบให้ใครยุ่งเขาไม่ชอบให้ใครยุ่ง
มาเร็ว
เขาชอบอยู่คนเดียว
มาเร็วมาเร็วเอามาอันนี้มาเอามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาหาแม่ ป๊าป๊าเอาพ็อปมาใส่ให้เขาหน่อยสิเอาล่มมาใส่ให้เขาหน่อย ใส่ล่มใส่ล่มใส่ล่ม เขามีล่มด้วยนะ ติดตรงนี้ติดข้างหลัง <laughs> ใส่พ็อปหน่อยแม่ซื้อมาแพงลูก
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ใส่พ็อปหน่อยใส่ให้มันครบหน่อยแม่อุตส่าห์ซื้อมาแพง ไม่ใช่ถูกๆ
เอาอีกข้างนึงอ่ะ
ใส่หน่อย
เอาอีกข้างหนึ่ง
นี่ให้ป้าใส่ก่อน
ข้างหนึ่งมานี่ เฮ้ย <laughs> เป่าอะไร
บังร่มหน่อย บังแดดหน่อยแดดไม่มีหรอกแต่บังแดด <laughs>
บาย
มาเร็วมาหาแม่เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วหนูนพี่บีทเล่นอยู่ตรงนู้น โอ้ยเดี๋ยวก็หงายหลัง สรุปน้องแบดไม่ใส่ห่วงยาง
โอเคครับเดี๋ยวดูกันว่ายน้ำนะครับ
ว่ายังไง
เป็นไงไหมครับ
พี่บีทมาไว้แข่งกันกับน้องเร็ว พี่บีทมาละ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  เย้ มาเร็วมาเร็วไปไหนอ่ะ
ไม่ไปแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
สวัสดีครับเวลานี้ก็ประมาณ1 ทุ่มแล้วนะฮะมืดแล้วตอนนี้ก็ทุกคนก็เมากันหมดแล้วนะครับผม แล้วก็ยังเหลือแค่เด็กๆนะครับผมที่ยังอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ยังเป็นสระว่ายน้ำที่เล่นกันได้เหมือนเดิมนะครับผมถ้าใครอยากมานะฮะอย่าลืมนะครับผมสแกกัง วินเทจพูลวิลล่าอุทัยธานีดีมากๆครับ ไหนๆรถเต็มไปแล้วครับ กลับบ้านแล้วสนุกมากๆครับสำหรับสแกกังพูลวิลล่าสแกกังวินเทจพูลวิลล่านี่นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็มาพักได้นะครับผมเดี๋ยวเราทิ้งคอนแทคเอาไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ใน เพจใน ข้อความในช่างแม่งมันเถอะไป กลับบ้านดีกว่า โอเคครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะมีพัสดุ จากแฟนคลับมาส่งให้ ไม่รู้เลยไม่มีชื่อ เอาฮะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้จากน้องอะไร จำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวป๊าป๊าอ่านชื่อโอ้ยอันนี้มันเป็นจากร้านค้านะครับผม มาดูกันว่าเป็นอะไร
ร้านค้า
นะฮะ
เฮ้ยของหนูเหรอ
ของป๊าป๊าลูก มีแฟนคลับ FC ก็ส่งให้เนี่ยอันนี้
คือไม้กอง
ว้า
ไม้กองแบบ
ว มันเป็นไม้กลองเดี๋ยวป๊าแกะให้ดู อุ้ย มันคือไม้กลองแบบเบาลูกนี่ เป็นไง
เฮ้ยไม้กองสวยอ่ะ
นี่คือไม้กลองสวยไหม
ชอบจริงๆชอบ จริง
แล้วมาดูอันนี้อันนี้คืออะไรป๊าป๊าได้สั่งไว้หรือเปล่าป๊าป๊าก็จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ มาจากน้องที่ชื่อว่าโอ้หำใหญ่ เอ๊ะ มันคืออีหยังวะเอ๊ะไว้อ้าวไม่ใช่อันนี้เป็นเสื้อของโอฮาน่านี่นะ <laughs> อ่ะพัสดุมีอยู่ชิ้นเดียวแต่มีน้องอีกคนนึงจะส่งมาเหมือนกันเขาว่าเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กแต่น่าจะยังไม่ถึง
ของใครอ่ะ
โอ้ ของน้องแบทโอเคครับก็จบกันไปนะครับผมสำหรับทริปอุทัยธานีนะครับผมใครสนใจนะครับผมอยากจะไปเที่ยวไปพักที่อุทัยธานีอุทัยธานีสวยนะครับผมจริงๆมีอีกหลายที่ที่ เรายังไม่รู้ว่าอุทัยธานีมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมก็อย่าลืมทักไปที่เพจ นะฮะ พูลวิลล่าเอ้ยสแกกรังวินเทจพูลวิลล่านะครับผมก็ไปพักกันได้บ้านพักหลังใหญ่นะครับผมพักได้ประมาณ 14-15 คนเลยนะครับผมมี ทั้งโซนแพมีทั้งบ้านแล้วก็มีตู้รถให้นอนในคลิปขั้นต้นนะครับผมที่ผมเหยียบของเขาหัก <laughs> โอเคฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง saball Game Kak ด้วยนะครับผมไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปก็ ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผม บางทีอาจจะช้าไปบ้างเร็วไปบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผมยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล
Beettle White ดูแลใต้วงแขนได้อย่างมั่นใจ 2 step คู่ เซรั่มเพิ่มความกระจ่างใส ครีมระงับกลิ่นตัว เผยผิวกระจ่างใส กลิ่นตัวหายได้อย่างมั่นใจ เห็นผลการเปลี่ยนแปลงในเซตแรก